สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ที่ญี่ปุ่นนะคะ 8 สาเหตุทำไมคนญี่ปุ่นจึงทำงานหนักจนตาย ชาวญี่ปุ่นเป็นชาติที่มีความเป็นระเบียบเนาะ และมีความอดทนสูงอะ และ ทั้งเรื่องการเรียนการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่ง คนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรแล้วอะเขาจะตั้งใจทำจนแบบสุดความสามารถเลย เอาจริงเอาจังเดี๋ยวทำงานล่วงเวลาเลยก็มีนะ จนลืมดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ครอบครัวของตัวเอง เลยและนั่นทำให้คนญี่ปุ่น มีข่าวฆ่าตัวตายกระโดดรางรถไฟบ้าง บ่อยครั้งนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นได้ยินแบบนี้ก็น่าเศร้าใจนะคะ แต่อะไรล่ะคะถึงทำให้คนญี่ปุ่นถึงทำงานหนักมากจนตายขนาดนี้ จนไม่มีเวลาเป็นตัว ของตัวเองเลยมารับชมในคลิปกันได้เลยนะคะ 1นะคะ สงครามโลกครั้งที่2หลังจากสงครามครั้งที่2สิ้นสุดลง ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ทำให้ญี่ปุ่นเชื่อว่าการทำงานหนักจะทำให้ประเทศกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็นี่ก็คือ ความเชื่อของคนญี่ปุ่นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2มาเนาะสิ้นสุดลงอ่ะ ญี่ปุ่นก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เขาก็เลยต้องทำงานหนัก แล้วก็เพื่อจะฟื้นฟูประเทศแล้วก็จะทำให้ประเทศกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อ 2 ส่วนรวมสำคัญกว่าส่วนตัว ส่วนมากแล้วนะคะ คนญี่ปุ่นนะเลือกที่จะทำ อะไรให้กลมกลืนกับคนอื่น ส่วนมากไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ เพื่อที่จะได้เป็นที่ยอมรับของสังคมมากกว่าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งทำให้ถ้าเป็นตัวของตัวเองแล้วจะทำให้สังคมดูแปลกแล้วก็แตกต่างจนลืมดูแลตัวเองไปเลยล่ะค่ะ ข้อ 3 นิสัยพื้นฐานของคนญี่ปุ่นนะคะ จะถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลย ส่วนรวมต้องสำคัญมาก่อนส่วนตัวเสมอ และต้องยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปด้วยนะคะ นี่ก็คือการปลูกฝังของคนญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กๆเลย และยิ่งสังคมช่วงวัยมัธยมจะเข้มข้นมากๆ จะมีระบบผู้อาวุโสเป็นการปลูกฝังและพื้นฐานของนิสัยของคนญี่ปุ่นเมื่อต้องเข้าการทำงานในบริษัท ข้อ 4 ผู้ชายเป็นใหญ่นะคะ เป็นช้างเท้าหน้านะคะ แม่บ้านมีหน้าที่ทำงานบ้านเลี้ยงลูกจึงทำให้พ่อ บ้านนะคะทำงานหนักบางทีไม่เคยเห็นหน้าลูกเลยก็มี และวันๆหนึ่งก็ทำแต่งานเพื่อ ทำให้ครอบครัวแล้วก็ ให้ความสำคัญขององค์กรของตัวเองนั่นเองนะคะ แต่รุ่นนี้เปลี่ยนไปนะคะ สมัยนี้ก็เปลี่ยนไปแม่บ้านทำงานนอกบ้านเยอะขึ้น แล้วก็มีสิทธิที่เท่าเทียมกับผู้ชายมากขึ้นในสมัยนี้ ซึ่งไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังมีบางครอบครัวที่ยอมให้แม่บ้านออกไม่ยอมออกให้แม่บ้านไม่ยอมออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนสมัยก่อนก็ยังมีนะคะ แล้วก็สมัยนี้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็ทำงานหนักไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะจนลืมดูแลตัวเองให้กับความสำคัญกับ ครอบครัวจนลืมดูแลตนเองลืมดูแล สุขภาพของตัวเองด้วย ข้อ 5 นะคะ งานที่ญี่ปุ่นนะคะ หายากมากๆ ข้อนี้เป็นปัญหาใหญ่ในญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ถ้าได้งานแล้วนะคะ คนญี่ปุ่นจะทุ่มเทกับงาน จนสุดความสามารถเลยจริงๆ เพราะไม่อยากจะเปลี่ยนงานบ่อย เพราะถ้าเปลี่ยนงานจะทำให้สังคมมองว่าเป็นคนที่ไม่มีความอดทน จึงต้องขยันและอดทน เพราะไม่อยากเปลี่ยนงาน กลัวสังคมมองว่าเป็นคนหาเช้ากินค่ำและไม่มีที่จะยืนในสังคม จนลืมสุขภาพของตัวเองไปเลยละค่ะ ข้อ 6 ชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยเลยจะมีความคิดว่าเมื่อได้ทำงานแล้วพวกเขามักจะทุ่มเททำงานหนักแบบถวายชีวิตให้บริษัทเลยล่ะค่ะเพราะโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยล่ะค่ะ ข้อ 7 ทรัพยากรที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าญี่ปุ่นเป็นเกาะนะคะ ทรัพยากรจึงไม่เพียบพร้อมเหมือนประเทศอื่นๆ จึงทำให้คนญี่ปุ่นต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนั่นเองนะคะ ข้อ 8 ภาษาญี่ปุ่นจะมีคำว่าอิโชเกมเมะ ซึ่งหมายความว่าทุ่มเทกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ อย่างสุดความพยายามสุดชีวิตที่จะ พยายามทำได้ จะเห็นว่าคนญี่ปุ่นจะเข้ามาทำงานก่อนเวลาและเลิกงานหลังเวลางานนะคะ ส่งผลให้พนักงานเสียชีวิตจากการทุ่มเทให้องค์กร เนื่องจากลืมดูแลตัวเองและก็สุขภาพ และเป็นโรคเครียดจนฆ่าตัวตายเนื่องจากทำงานหนักนั่นเองล่ะค่ะ นี่ก็เป็น8 สาเหตุที่ทำให้คนที่ญี่ปุ่นทำงานหนักจนตายนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่นกก็มีเรื่อง มาเล่าจาก ญี่ปุ่นให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะคะ จาก มุมมืดของญี่ปุ่นนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นมุมดีของญี่ปุ่นบ้าง แล้วก็ได้เห็นมุมมืดของญี่ปุ่นบ้างค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ